สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำถุงสังฆทานแบบง่ายๆค่ะ ใช้ริบบิ้นความยาว 20 นิ้วนะคะ 3 เส้น นำมาพับไว้แบบนี้ อันนี้พับไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวพับให้ดู 1 เส้น แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีผ้าลูกไม้บางๆนะคะ ความกว้างตรงนี้ 4 เซน ความยาว 19 เซน ไว้ตกแต่งนะคะ อันนี้เทปผ้าดิ้นทอง ความยาว 2 นิ้วครึ่ง เอาไว้มัดรวบตรงนี้นะคะ ผ้าลูกไม้ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกพิกุล นะคะ ลูกปัดทรงหยดน้ำ 2 เม็ด ทำดอกบัวค่ะ แล้วก็อันนี้ลวดเบอร์ 24 ตัดความยาว 4 เซน 1 เส้น แล้วก็ 3 เซนครึ่ง 1 เส้นนะคะ ริบบิ้นนะคะ พับครึ่ง พับเป็นสามเหลี่ยม มาด้านขวา พับลงค่ะ พับกลับไปด้านหลัง พับมาด้านหน้า พับขึ้นค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านสอดล็อกริบบิ้น ได้แบบนี้ ได้ 3 เส้นแล้วนะคะ เอามา วางซ้อนกัน สานลายขัดนะคะ ตั้งฐานแบบนี้ แล้วก็แปะสก๊อตเทปไว้นิดนึงค่ะ จะได้สานง่ายๆ จากนั้นเริ่มสานกลางซ้าย กลางขวา ริมซ้าย ริมขวา นับเป็น1รอบนะคะ สานทั้งหมด 4 รอบก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม เริ่มเลยค่ะ กลางซ้ายอยู่ด้านบนนะคะ พลิกบิดลงไปด้านล่าง กลางขวา กลางขวานะคะ อยู่ด้านล่างบิดมาด้านบน แล้วก็สานขัดกันตรงกลาง ทีนี้มาริมซ้าย ริมซ้ายนะคะ บิดขึ้น ลงด้านล่าง ริมขวา เส้นนี้ลงขึ้นด้านบนแล้วนะคะ ต้องลงด้านล่าง สลับกันค่ะ ขึ้น แล้วก็ขัดกันตรงกลาง ได้แล้ว1มุม นี่ค่ะ เริ่มรอบที่2ค่ะ กลางซ้ายบิดลง กลางขวาบิดขึ้น ขัดกันตรงกลาง ริมซ้ายบิดขึ้น บิดลง ริมขวาบิดลง บิดขึ้น ขัดกันตรงกลาง ดึงให้กระชับนะคะ ได้2มุมแล้ว เหลืออีก2รอบค่ะ รอบที่3กลางซ้ายบิดลง กลางขวาบิดขึ้น ขัดตรงกลาง ริมซ้ายบิดขึ้น บิดลง ริมขวาบิดลง บิดขึ้น แล้วก็ขัดกันตรงกลาง ดึงให้กระชับนะคะ ได้3รอบก็จะเริ่มเป็นทรงละ แล้วก็ใส่เหรียญเข้าไปก่อน ใส่เข้าไปรอบสุดท้าย กลางซ้ายบิดลง กลางขวาบิดขึ้น ขัดตรงกลาง ริมซ้ายบิดขึ้น บิดลง ริมขวาบิดลง บิดขึ้น แล้วก็เอามาขัดกัน เรียบร้อยค่ะ ได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมเรียบร้อย เก็บริบบิ้นตามแนวเลย ทีนี้มาตกแต่งกันนะคะ บีบ ให้มันมุมมันชัดขึ้น แล้วก็ ลองตั้งดูค่ะ ด้านไหนตั้งได้นะคะ ก็ใช้ด้านนั้นเป็นด้านล่าง แล้วก็เอาผ้าลูกไม้มาพับทบครึ่งค่ะ วางลงไป วางลงไปแล้วยิงปืนกาวค่ะ กาวแห้งดีแล้วนะคะ ก็จับรวบ ทำดอกบัวนะคะ ยิงปืนกาวไปตรงปลายนิดเดียว แล้วก็ เอาด้านที่ใหญ่กว่า สอดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ วางให้เหลื่อมกันนิดนึง แล้วก็ยิงปืนกาวเลย ได้แล้วค่ะ ชุดสังฆทาน